ชีวิตไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเอง จงตื่นเช้ามาด้วยความเชื่อ ความคิดใหม่ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเรา อย่ามัวแต่ยึดติดกับอดีต อยู่กับเหตุการณ์ร้ายๆ คนร้ายๆ ที่ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง อย่าเอามันมาทำลายความสุขในปัจจุบันของตัวเราเองอีกเลย อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไรดีแล้ว โอกาสที่ดีมันหมดแล้ว คนดีๆ สิ่งดีๆ มันคงไม่เกิดขึ้นกับเราแล้ว ถ้าเราคิดแบบนี้เราก็จะท้อไม่มีพลังใจ ดังนั้นทุกครั้งที่เราเจอเหตุการณ์ไม่ดี ทุกครั้งที่เราเจ็บปวด มันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณรู้จักปล่อยวาง แล้วก็ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยเหตุการณ์ในอดีต เรื่องแย่ๆ เรื่องที่ทำให้เราไม่มีความสุขก็ตัดมันทิ้งออกไปจากชีวิต อนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น